ดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย ตอนนี้ ครบห้ากิโลแล้ว ก็ได้เวลา ยืดตัวยืดตัว เราก็จะมี ผ้าโยโคะ โยคะสิ โยโคะเลยอะ ผืนหนึ่งไม่ต้องแพง สั่งมาทางออนไลน์ ร้อยกว่าบาท เมื่อวานไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่มาด้วยนะ อืมรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ <coughs> สวยไหมครับเบา แล้วที่สำคัญเลยไหม ลดเหลือ เจ็ดร้อยกว่าบาทจาก สองพัน กว่าบาท <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยนิ่มนักนะฮะแต่ว่าเราวิ่งแค่ ห้ากิโลหรือเดิน ถ้าคนไม่มีปัญหาเรื่องเข่าเนี่ย ก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไร โอ้ย จากนั้นเราก็มายืดตัว นะครับ ปึ๊บ วันนี้อากาศเย็นนิดนึง ก็เลยจะ สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป ก็ เหมือนเดิมครับ โอ้ย เดี๋ยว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  ข้าวข้าวก่อน โอ้โห มองก็โจ้เพียว เวลาออกกำลังกายมันก็มีความสุขดี รู้สึกดีสบายใจเมื่อกี้เจอคุณยายอายุแปดสิบ แปดสิบแปด แกมานั่ง นั่งรถเข็นออกมา ก็สวัสดีแล้วก็ทักทาย ตอนแรกแกก็ไม่ยิ้ม พอเราทักปุ๊บแกก็ยิ้มให้อืมพอยิ้มมาเนี่ยโลกมันก็ สดใสขึ้นเยอะเลยอ่ะ คุณยายก็ตอบว่าแปดอายุเท่าไหร่ครับแปดสิบแปด นั่งรถเข็น โอ้ย แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเหมือนบอกแล้วครับ จะอยู่ ยังไงให้มี คุณภาพ นะฮะ แปดสิบแปดรถเข็นไม่เอาอะ ต้องช่วยเหลือดูแลตัวเองให้ได้ เงียบนิดนึง ก็นั่งนั่งงี้ นั่งงี้มันไหว้พระ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง มุมกล้องไม่ค่อยดี นะครับนั่งงี้ ปั๊บหายใจขึ้น หายใจออกนะแล้วก็ยืดไปข้างหลัง หลังเราจะตึงเลย พอหลังเราตึงเสร็จแล้วก็ปั๊บ กดน้ำออกดิบัง น้ำนี่ดื่มเยอะๆเพราะเราเสียเหือ นะเป็นแรงบันดาลใจ คนที่ออกกำลังกายแล้วก็ออกไปดีแล้วล่ะ แต่ leeming ทำมา ตอนนี้ก็ตั้งแต่เมษาวิ่งห้ากิโลเนี่ยนะครับ แล้วก็ยืดอย่างเงี้ย ยืดไปเรื่อยๆหายใจออก โอเค เห็นไหมได้หลังหลังที่ตึง ตึงมาก นอนอึ๊บ ตั้งเข่าขึ้นมานี้ บิดบิด ตึงตึงตึง หายใจออก โอ้ยตึงตึงตึง หลังตึงหลังตึง อะไรวะเนี่ยอ๋อ ไม่ได้ เออก็นี้อย่างนี้ สมาธิอย่างนี้เอ๊บถึง เอ๊บ อืม โอ้ย อืมอ่าที่ปวดเอวจะหายไป ดีขึ้นเยอะเลย <laughs> พักเหนื่อย หัวใจมันคืออย่าหักโหม อ่า อย่าหักโหมนะจ๊ะคนดี มีพี่เป็นแควนทารทัศ ไป เดี๋ยวให้เห็นกว้างๆเอ๊ะมุมกล้องนี้ไม่ได้เรื่องเลย อ่ะนี่พอได้นะ ไปอย่างงี้ สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ไปขึ้น ไปกำท้อง อืม ไปกำของอะไรวันนี้วิ่งได้สามร้อยห้าสิบกว่าแคลเองเหรอวะ น้อย น้อยไปนิดนึง เออคราวนี้ก็ สลับกัน กับวิสพื้นวิสพื้น สลับ